ระยะนี้ท่านกับทั้งหลายกำลังศึกษาอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานแต่ว่าตอนนี้ตอนอรหัตผลขอได้ทราบว่าอนาปานุสติกรมฐานนี้ท่านจะพึงศึกษาพระกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองท่านจงอย่าเว้นอนาปานุสติกรรมฐาน ทากว่าท่านทั้งหลายเวนานาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วผลจะไม่มีสำหรับท่านเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตและเป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือระงับทุกขเวทนาที่เกิดทางกายกำลังใจของท่านที่เจริญพระกรรมฐาน จงอย่าสนใจกับร่างกายมีความเข้มแข็งในจิตคิดว่ามันจะตายฉัได้เวลานี้ก็ดีเคยได้ฟังมาบ่อยๆอาการทางกายเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้นิดๆหน่อยๆก็มีความห่วงใยญมีการกังวลโดยเฉพาะอย่างยางิ่งอาการของปีติห้าเกิดขึ้น ซึ่งหลักสูตรมีอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีคนมาพูดมาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำยังไงคนประเภทนี้ผมไม่อยากพูดด้วยตํรรามีอยู่ไม่สนใจกับตราราและก็ยังห่วงขันห้าแม้แต่การเล็กน้อยยังห่วงชีวิตทำไมจะไม่ห่วง ถ้าโ่วงชีวิตจะเป็นพระเรียเจ้าได้ยังไงจะนั้นคนประเภทเหยียบกีไก่ไม่ฝ่อนี่จะมายุ่งกับผมผมจะไม่สนใจกับบคุคคลประเภทนี้เป็นอันขาดดีไม่ดีก็ไล่ส่งพอถามเข้ามาดีไม่ดีก็ไล่ส่งเด็ด ว่าไม่อยากจะคบหาสมาคมเบื่อนหน่ายพักสอนกันมาเท่าไรไม่รู้จักจําแบบแผนมีแล้วไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติขอบรรดาทนานหลายสังวอนเรื่องนี้ให้ดีวันนี้มาสรุปกถึงผลแห่งการปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอาริยเจ้าที่พูดมามากในความจริงผมก็ไม่อยากจะพูด นี่ต้องใช้คัดเศษถึงเก้าคัดเศษเพียงแค่ผลที่จะนำตนให้ถึงความเป็นพระอรหันต์ตามที่เขาศึกษากันมาจริงๆเขาศึกษากันมาไม่เกินสามสิบนาทีเมื่อฟังเท่านี้แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจนกว่าจะได้อรหัตผล นี่คนจริงๆเขาทํากันแบบนี้แต่ว่าการที่จะบรรลุเร็วบรุช้านั้นขึ้นกับกําลังใจกําลังใจเขาเรามีความเด็ดเดี่ยวมันก็ได้บรรลุเร็วถ้ากําลังใจอ่อนแอก็ได้บรรลุช้าประเภทป่อไปเอาไหนไม่ได้ตกมรรไปเลยเราตอนนี้ไปก็ขอพูดกันถึงความสรุปตนเป็นอรหรันเป็นของไม่ยาก อย่าไปติดตำราให้มากอนเนกนชาติสังฆาราสังทาวิสังไรนึกว่าอาวิชาปัิยาสังฆาราสังฆารารตาปัญยาบิญญานังวิญญาณปัญญาไล่ออกไปเถอะไล่ส่งเดชเปนกก็นนกแกวนกคุณทองมันจะเกิดประโยชน์อะไรปฏิจจสมบาทที่ผมไม่สอนเรื่องปฏิจจสมบาทก็ดีอนเอกชาก็ดีผมเห็นว่าไม่จําเป็น ดูตัวอย่างถึงบุคคลผู้สนใจจริงแล้วก็ศึกษาเรื่องความเป็นพระหรหันขอยกตัวอย่างในประสูตร์มาครั้งหนึ่งบรรดาประสงฆ์ท่านหลายได้ศึกษาพระตกรรมถันกระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสังเขปหลังจากนั้นจนินลาองค์สมเด็จพระบรมโลกกเชษเพื่อจะเข้าป่า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิฆเวดูก่อนพิสุธทธังหลายเธอเวลาสาลีบุตรแลหรือยังบรรดาประสงน์นั่นหลายเ่านั้นกราบทูลว่ายัางพระพุทธเยาวขาดสมเด็จพระบรมศาสดาจึงตัดว่าถ้าเช่นนั้นเธอจงไปลาสาลีบุตรเสียก่อน ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรสทรงทราบว่าพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไงเมื่อบรรดาประสงค์ท่านหลายเข้าเริหาพระสารีบุตรและจึง <c oughs> นำมัศการแล้วพระสารีบุตรจึงถามว่าเธอจะไปไหนพวกเธอท่านหลายก็ทัดบอกว่าจะลาเข้าไปปฏิบัติตนในป่า นี่ขอพูดเรงสองเรื่องซ้อนกันแต่เอามากล่าวในเรื่องเดียวกันพระสารีบุตรถามว่าถ้าเธอเข้าไปอยู่ในป่าในแดงไกลในชนบทถ้าเขาถามว่าเธออุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาหวังประโยชน์อะไรเธอจะตอบว่ายังไงบรรดาประสมนั้นหลายก็กราบเรียนว่าไม่ทราบจะตอบวปยังไงดีพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรจึงบอกว่าถ้าเขาถามเธอเช่นนั้นเธอจึงตอบว่าการที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้บวชเข้ามาเพื่อความดับไม่มีเชื้อจงจำไว้แระสมนั้นหลายเรานั่นก็จำไว้คําว่าความดับไม่มีเชื้อนี่หมายความว่าสัมโยเทงสิบประการจะไม่มีเชื้อติดอยู่ในจิตของเรา จำคำนี้ไว้ว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานั้นบวชเพื่อความดับไม่มีเชื่อคือกิเลสหมดจากจิตอีกเรื่องหนึ่งบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายยังถามพระสารีบุตรว่าถ้าผมเป็นปุถุชนต้องการจะเป็นพระสูดาบ,บันจะปฏิบัติยังไงพระเจ้าค่ะพระสารีบุตรจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ถ้าพวกท่านนนั้หลายอย่างเป็นผู้ทุชนคนหนาแน,น่นไปด้วยกิเลสปรารานนจะปฏิบัติตามคำสอนสอนขององค์สมเด็จพระบรมลโลกเชษตรให้เข้าถึงความเป็นประโสดาบันจงพิจรา,ากกรณาในสกายทิิฐิจะคือพิพจรารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เรารวมเรียกกันมาว่ากายอันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือว่าเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเธอพิจารณาอย่างนี้ไว้เสมอเท่านี้จิตเธอจะละเอียดลงเมื่อจิตเธอละเอียดลงเธอก็เป็นปสดาบัน บรรดาประสงค์ทั้งหลายเรานั้นจึงกรบเริบถอนถามต่อไปว่าในเมื่อพวกผมเป็นประสงค์ดาบันแล้วผมทำอย่างไงจึงจะเป็นพระสกิทาคามีพระสารีบุตรจึงได้ตอบสุนระวาทีบรรดาประสงค์ท่างหลายว่าท่าชินนั้นเธอก็จงพิจารณาขันห้านั่นแหละที่เราเรียกว่าสก,กายกิฏฐิ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเมื่อารมณ์จิตละเอียดลงแล้วเราก็เป็นพระสกิทาคามีบรรดาประสงนั่นหลายถามอีกทีว่าเมื่อผมเป็นพระสกิทาคามีแล้วจะเป็นพระหันทำยังไงท่านก็บอกว่าปฏิบัติเช่นเดียวกันพิจารณาขันห้าเช่นนั้น พิจารณาแบบนั้นเมื่อจิตละเอียดลงก็เป็นปัญหาคามีพระสงฆ์ถามอีกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นอาราหันต์ทำยังไงท่านบอกก็พิจารณาอย่างเดียวกันพระสงฆ์ทัหลายเหล่านั้นถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระอราหันต์แล้วหยุดเลยใช่ไหมพระสารีบุตรตอบว่าไม่ใช่พระราารอรหันต์ยังพิจารณาขันห้าอยู่เพื่อความอยู่เป็นสุข เพียงเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วได้อย่างนี่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อะไรมากเขาใช้อย่างนี้ไม่ต้องไปแบกตำราเป็นหอบหอบไม่ได้ไม่ต้องไปนั่งท่องตำราให้มันเลยแต่ผมน่าท่องมาแล้วนะตำราที่ผมเรียนเนี่ยถ้าจะาน้ำหนักตัวผมไปชั่งกับตำรา คิดว่าตำราที่ผมอ่านเนี่ยมันเกินกว่าร้อยเท่าน้ำหนักตัวของผมผมคิดว่ากุฏิที่ผมนั่งอยู่เวลานี้ถ้าจะใส่ตำราที่ผมเรียนมันไม่พอเพื่อไม่พอใส่แค่เรียนนักธรรมตรีเพื่อนเขามีหนังสือสามเล่มผมแบกสามแบกยังไม่พอเลย นิสัยผมเป็นคนชอบคนควา้าท่านเอ๋อร์ซีนั่มนันพาดพินถึงอะไรผมต้องหาซื้อมาอ่านให้ได้แต่เป็นอันว่าเมื่ออ่านกันเข้าไปแล้วก็มาจบกันโยตรงนี้จบกันอย่างพิสษดายก็คือสัญญาติสิบเราต้องตัดให้ได้การตัดสัญญาตนสิบก็คือตัดตัวแรกในแกสกายทิฐิอันนี้ในขันธวัช ปรากฏว่ามีพรามถามพระพุทธเจา้าทิ้งกิเลสหลายสิบประการว่าจะห้าหั่นกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ให้หมดไปใช้อะไรองค์สมเ็จพระจอมไตรบรมาศาสนดาก็ทรงตัดไว้เช่นเดียวกับภาษาที่บวาจงตัดที่ขันห้าคือเห็นมารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขันญาณไม่มีในเราเท่านี้ไหวไหมนี่การปฏิบัติจริงๆเขาจับกันโยน่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพูดมามากแต่กันคนเละเธอะกันที่คนมีปัญญาสามไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาให้เป็นประโยชน์ญญ ถามว่าจะถามว่าเวลาผมศึกษาผมศึกษาตรงไหนดัมปาศาี่หมายคา,านการปฏิบัติการปฏิบัติผมก็ยึดคําสอนของสมเด็จพระส,สุนทรสัตธที่ตรงกับคําสอนคำภาษาณิบทนี้เป็นเครื่องปฏิบัติโดยเฉพาะนอกจากนั้นผมเล่นเป็นกีฬาสมาธิของผมบุตรติผมคนชอบจุกจิก ใครเขามีอะไรใครก็ทําอะไรได้ก็ต้องคิดว่าเขากินข้าวเรากินข้าวเขามีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเราก็มีมือมีเท้าอย่างละสิบนิ้วเมื่อเขาทําได้เราต้องทําได้ถ้าทําไม่ได้อย่างเขาให้มันตายไปเรื่องชีวิตถ้าไม่มีความสามารถมันก็ไม่มีความหมาย ถ้าทำแล้วในขณะนั้นถ้าผลยังไม่สมเร็จเยียงใดเราจะยอมตายยึดถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรขณะที่ทรงอธิษฐานจิตนั่งอยู่ที่โคนโพตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคิดว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้เลือดจะเลือดของเราจะเกิดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินซีจะตักใสก็ตาม ถ้าเรายังไม่ได้สําเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงไรเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่คําว่าไม่ยอมลุกมันก็ไม่ยอมกินด้วยเพราะไม่มีอะไรจะกินกําลังใจจริงๆมันอยู่ตรงนี้การที่ก็ทําได้มาเขาทากันอย่างนี้มีกําลังใจอย่างนี้จําไว้ให้ดีนะ คำว่าไม่สามารถคำว่าไม่ไหวคำว่าไม่เข้าใจอย่ามาพูดในผมฟังพ้าพูดให้ฟังทุกอย่างแล้วถ้าไม่สามารถไม่เข้าใจไม่ไหวไปขึ้นจากที่นี่ไปเสียเลยอย่ามาอยู่อย่ามาอยู่ให้มันรกสถานที่เราไม่ต้องการคนประเภทนี้ คาว่าไม่สามารถไม่เข้าใจเขาสอนกันมาไม่รู้เท่าไรไม่เข้าใจจงยาอยู่ที่นี่นี่เราต้องใช้อารมณ์ของเราเด็ดเดี่ยวแบบนี้ตายให้มันตายไปหันเข้าไปจับสังโยชน์สิบเวลาปฏิบัติจริงๆต้องเอาใจจับสังโยชน์สิบเป็นอารมณ์สังโยชนสิบสามข้อเป็นพระโสดากับสิกขาคา เาพิจารณาขั้นกันห้าตัวเดียวเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายมันเป็นธาตุสี่ประชุมกันมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นที่สุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วเราจะนั่งยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรดูในท้ายมหาสตรประฐานทุกข้อท่านบอกว่าจงอย่าสนใจในกายของเรา คือกายภายในเรีกายของเราตัวเราจงอย่าสนใจใจกายภายนอกคือร่างกายผู้อื่นจนอย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถ้าเราไม่สนใจอารมณ์ติดมันก็ไม่มีเมื่อไม่สนใจกายเราไม่สนใจกายเขาไม่สนใจวัตถุธาตุเจิตมันก็โปร่งจากกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันจะมาจากไหน ที่มันมีความโลภความโกรธความหลงก,ก็เพราะว่าสนใจกายเราสนใจกายเขาสนใจทรัพย์สินต่างๆคำว่าไม่สนใจไม่ใช่โยนทิ้งมีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษเท่านั้นพอใต้แล้วเลือกอกันเมื่อร่างกายเราจะต้องพังในที่สุดเราจะต้องยึดถืออารมณ์สําเป็นสำคัญคือตัดอบมายภุมม ได้แก่พิจารณาความดีของพระพะุทธเจ้าความดีเขามาทำความดีของพระอริยสงฆ์เห็นวันดีแล้วยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านให้ปฏิบัติตามครั้งอันดับแรกก็คือสินห้าทรงสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เท่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ตั้งใจแปลบายภูมิเพียงเท่านี้เราก็เป็นประสูดากัสสิิทาคารยากก็เปล่าอย่าฟุ้งกับตำราให้มันมากเกินไปตำรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบบคามใช้ตำราหให้เป็นประโยชน์อย่าใช้ตำราเป็นเครื่องโอ้โอวดคนอื่นอาไปจายานก,กรรมทำปันเครื่อนอ่อนน้อม ทรงไว้ให้เป็นปกติกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมใจมันยิงจะดีถ้าใจไม่แข็งกันด้างมันเลวย่ำไหมนะแล้วต่อไปเมื่อพิจารณาร่างกายของเราว่าขันห้าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราไม่สนใจร่างกายเราไม่สนใจร่างกายคนอื่นไม่สนใจวัตถุธาตุ ในเมื่อไม่สนใจเราไม่สนใจเขาไม่สนใจวัตถุมันมีจุดไหนไหมั้งที่จะเกิดกามารมมีไหมเห็นผู้หญิงสวยผู้ชายสงา่าเราไม่สนใจลนวก็ทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่สนใจมันเป็นของโลก อารมณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้นกับเราเนื่องมาเราไม่สนใจกายแล้วมันจะสนใจอารมณ์อะไรไม่มีนี่กายกระทกกบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่สนใจมันจะมีได้ยังไงให้เขาดาขา่าเขาว่าเขานินทาก็ช่างมันเพราะอะไรเขาด่าเขาด่ากายเรอเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยมันไม่ถูกเราคนด่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ไม่สนใจสทุกอย่างคนสวยเราไม่สนใจคนสง่าเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่สวยเราไม่สนใจวัตถุธาตุที่งามเราไม่สนใจอารมณ์รักในกิเลสมันจะเกิดขึ้นยังไงกายกระทบกระทั่งในจิตมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอารมณ์จิตมันก็เป็นอุบาคกอเบกขารม์เท่านี้เราก็เป็นพระอนาคามีไม่เห็นมันจะยากตรงไหน,น รักษากำลังใจให้มันมั่นคงจริงๆให้จิตมันแน่วแน่จริงๆอย่าเอาจิตเข้าไปยุ่งอารมณ์ภายนอกทำงานทุกอย่างเพื่อสธาธารณประโยชน์เราทำเพื่อพันิพันที่เราทำนี่เราทำเพื่อไม่เกิดไม่ใช่ทำเพื่อเกิดไม่เกิดทำทำไม ก็ทำเพื่อเป็นการตัดอารมณ์ว่าไองานที่เราทำไปแล้วเราลงทั้งทุนลงทั้งแรงแต่ว่าทำไปแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นีอนจิจจังของไม่เที่ยงอนัตตาไม่ชาก็สลายมันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนมันไม่พังก่อนเราก็ตายก่อนเราทำเพื่อจิตตัดโลภความโลภการทำงานอารมณ์มันจบจิตฝึกอารมณ์ใจให้มันเย็นตัดความโกรธ การไม่สนใจว่ามันเป็นของเราเพราะว่าเรากับมันไม่แช่ก็ต่างกันอะไรเป็นการตัดความหลงปัญพานเลยนี่เพราะที่ทำงานในใช้อารมณ์แบบนี้ปัญพานง่ายๆไม่อยากไม่เห็นมีอะไรยากตอนที่จะเข้าไปอา,าลัตผลอันนี้ก็ไม่อยากอีกไว้นังพิจารณาว่าแรงกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็ร่างกายของเราเรายังไม่สนใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันแก่มันหิวมันหนาวมันร้อนมันก็หายทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมีแต่ความทุกข์และดีสุดมันก็พังถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันจะพังเลยไม่พัง ในเมื่อไม่สนใจกับร่างกายเราถ้าทําไมเราจะสนใจกับร่างกายคนอื่นซึ่งมันมีสภาพเหมือนกันสชืกระบอกโซมมและก็พังไปในที่สุดทรัพย์สินในโลกมีอะไรบ้างที่เราควรจะสนใจเราก็มาหันกันดูว่ากามารูปราคะอรูปราคะรูปใบชายก็ดีรูปใบชายก็ดียังเป็นจุดแห่งความเมาของจิต ถ้าหลงติดอยู่แค่รูปประชานแล้วรูปประชานนี่เราก็โง่เต็มทีกินเลที่องค์สมเด็จพระจินทร์ศรีทรงให้ตัดเนี่ยยังมีอีกสามนอกจากรูปประชานแล้วรูปประชานรูปประชานและรูปประชานเราทรงไว้จริงแต่เราไม่ติดอยู่แค่นั้นถ้าจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นยานภานะสำหรับขี่เข้าโจมตีข้าศึกมา ข้าเสกที่ติข้าหนันะ่นคือมานะความถือตัวถือต,อตนในเมื่อจิตของเราไม่สนใจกับร่างกายของเราเอาอะไรมาถือตัวถือตนมีไหมจำให้ดีถ้าเราไม่สนใจนร่างกายของเราเราเห็นว่ามันเลอะเทอะสุกปรกหน้าเกลยดมันมีสภาพเป็นสจูแล้วเขามาชมเราเราขาวมติว่าเราดำ น่าเบียวหน้าบดจมบกแวงตาบูแล้วก็ยิ้มยิ้มได้เพราะมันไม่ใช่ของฉันจ้ะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นก็ช่างมันไปเลยเราคาว่าเทียบเปรียบกับวันนะหรือว่าฐานนะหรือว่าศักดิ์ศรีเรามีอายุว่ามีความรู้น้อยกว่าเขาเขามีความรู้ดีกว่าเราเขามีเกียรตกิกรุูลดีกว่าเราเขามีฐาน,นะดีกว่าเรา เราก็ยิ้มบอกว่าโถอเ้ยเจ้าผีดิบเจ้าผีดิบนี่ยอยาเอายังไปติดความชั่วเยู่มากก็เสียงทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเปลือกเท่านั้นมันเป็นเครื่องทวงให้ติดอยู่ในทุกข์ทำไมจะไปยุ่งกับมันจิตเราตัดได้คิดได้อย่างนี้ตัวมานะมันก็ไม่มีหายง่ายๆเพราะขอพูดยห่อหะ ผมพูดมามากเกินไปนี่ก็จะถึงอาราหันต์อันนี้มันไม่มีอะไรเขาง,ง่ายๆตอนนี้มาโอทจ่าโอทจ่าที่คิดว่านอนเป็นเรานี่ของเรายังมีอยู่บ้างโยนทิ้งมันไปซะสิจิตตั้งเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่งคลำม,มันเลยจิตมันติดอยู่ในกามชันทะบ้างหรือเปล่ปาจิตมันติดอยู่ในโลภะความโลภบ้างหรือเปล่ปา จิตมันติดอยู่ในความโกรธไว้จิตมันติดอยู่ในความหลงไหมถ้ามันมีก็แก้ไขให้มันพ้นไปเท่าที่ศึกษาม,มันแล้วมันก็ไม่อยากแล้วมาดูทีตัววิชาอวิชาคือฉันทะกับราคะใช้ปัญญาให้มันรู้จริงๆอย่าถือสัญญาไอท้ทีแบกจำราคุยเรียนมามากๆมันเลอะด้วยการท่้งปวง ฟังเสียงพูดเห็นน้าการนั่งก็รู้แล้วว่ายังเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นมันต้องดูจุดนี้ว่าเราติดอะไรบ้างมนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่พอใจของเราหรือเปล่ามนุษย์สันโลกเทวโลกพรมโลกเป็นที่ปรารถนาของเราหรือเปล่าเห็นว่ามันสวยสดงามมีหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วก็อัปปจายนกรรมมันก็ครบถวนจิตมันก็ละเอียด มันเปิดใจเป็นบจจัยของความทุกข์เราต้องการความสุขที่สุดไอ้สุขทั่วคราวเราไม่ต้องการนั่นก็คือพันิพานการไปพนิพาณเขาทํำยังไงก็ไปตัดร่างกายตัดเอาจิตตัดร่างกายให้รู้สภาพตามความเป็นจริงด้วยปัญญาคิดว่าโลกนี้เราไม่ต้องการร่างกายพังเราหรือเชิญพังจ้ะเธอจะป่วยก็เชิญป่วยจนห้ามเธอไม่ได้ เธอจะแก่ก็เคยแก่เป็นเรื่องของเธอเธอจะมีทุกขเวทนาแะก็ใดได,ได,ไดเกิดขึ้นถือว่านั่นเป็นเป็นเรื่องของเธอจนห้ามไม่ได้เธอพังเมื่อไรฉันพร้อมที่จะไปะนิพันเธอกับฉันมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีอะไรที่เราจะมีการโผก,กันอีกถือว่าเรามีสัญญาณดา่าญาตกันเด็ดขาด ฉันโง่มาแล้วหลายแสนชาติแต่ชาตินี้ขอฉลาดสักชาติหนึ่งแล้วก็เธอจะใช่ฉันได้ในวิชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปเธอกับฉันไม่มีความหมายสําหรับกันนี่ติดแค่นี้ก็เปรอรหรันคิดแค่นี้หน่อยเดียวเปรอรหรันเป็นแน่นอนแต่ให้มันได้จริงๆจะสักดิสว่าคิดจะศักดิ์สันึก จงจำไว้ให้ดีอล้วสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดขอพูดแต่เนื้อชัดๆว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมง,งสวัสดีโสภาคที่จะสอนคนให้เป็นอรหันตนะ์สอนเพียงเท่านี้เท่านั้นไม่มีอะไรมากแล้วต่อจากนี้ไปข็สาว,วาข้องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาค,ภาคตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน ทรงอริยาบทตามอัธยาศัยของท่านนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้จงรักษากำลังใจแบบนี้ไว้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแล้วท่านทั้งหลายจะเป็นอรหันได้ภายในสามเดือนวลสดี